สวัสดีครับ ผมหมอพฤกษ์นะครับ ผมผ่าตัดเกี่ยวกับข้อเข่าข้อสะโพกเทียมเนี่ยประมาณ 20 กว่าปีแล้ว แล้วคราวนี้ในช่วงนี้ก็มีคำถามจากคนไข้ค่อนข้างเยอะ ถึงเรื่องของการผ่าตัดข้อสะโพก ผมก็เลยทำคลิปพิเศษอันนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ตอบคำถามคนไข้ ก็ก่อนอื่นผมก็จะให้ข้อมูลก่อนว่า เพื่อจะได้เราเข้าใจในภาพรวมของการผ่าตัดข้อสะโพกก่อนครับ ปัญหาสำคัญที่ทำให้คนเราต้องผ่าตัดข้อสะโพกเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 แบบใหญ่ๆครับที่พบบ่อย แบบแรกก็คือกรณีกระดูกข้อสะโพกหัก ซึ่งกรณีนี้จะพบในผู้ป่วยสูงอายุครับ เพราะว่าพอเราสูงอายุขึ้นกระดูกเราก็จะบางลงตามอายุกระดูกพรุนกระดูกบาง แล้วก็เราก็จะล้มง่ายขึ้น ก็ทำให้เกิดปัญหาข้อสะโพกหัก กับแบบที่2ที่ต้องผ่าก็เป็นลักษณะโรคของข้อสะโพกที่เสื่อม ซึ่งอาจจะเกิดจากโรคของข้อสะโพกเอง เช่นเป็นพวกรูมาตอยด์อย่างเงี้ยก็ทำลายข้อโดยตรง หรือจะเป็นโรคที่เป็นการที่มันมีการตายของหัวกระดูกสะโพก ก็จะเป็นโรคที่พบบ่อยโรคหนึ่งในประเทศไทย คราวนี้ข้อแตกต่างหลักๆของ2โรคนี้ที่สำคัญก็คือเวลาที่เราจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัด เพราะว่าถ้ากรณีข้อสะโพกหักเนี่ย งานวิจัยทั่วโลกนี่เลยครับในทุกเลเวลเนี่ยมันออกมาแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเราผ่าคนไข้ข้อสะโพกหักเนี่ยช้ากว่า 48 ถึง 72 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาการตายค่อนข้างสูงฮะ โรคแทรกซ้อนของกลุ่มคนไข้ที่ข้อสะโพกหักที่ผ่าช้าเนี่ยก็จะสูงมาก ดังนั้นถ้าในกลุ่มที่เป็นข้อสะโพกหักแนะนำให้รีบผ่าเร็วๆ ในขณะที่ในกลุ่มที่เป็นข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยอันนี้มันเป็นโรคที่เป็นมาเป็น10 ปีนะ ไม่ได้ต้องรีบผ่ามากก็พอมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างเยอะ ในกลุ่มคนไข้ที่ข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยมักจะมีการรอนานนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็กลัวเจ็บกลัวผ่าแล้วจะเดินได้ไม่เหมือนเดิม อีกแบบหนึ่งก็คือหาข้อมูลมาเยอะก็อยากจะหาวิธีผ่าตัดที่ดีที่สุดแต่การดูง่ายๆก็คือเราก็ไปดูหลักฐานเชิงประจักษ์ที่มันมี ตัวอย่างคำถามที่โดนถามบ่อยก็ตอนนี้ก็คือจะเป็นว่า เวลาผ่าข้อสะโพกเนี่ยเราควรจะผ่าด้วยเทคนิคไหนผ่าเข้าทางด้านหน้าด้านข้างด้านหลังอะไรดีกว่ากัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลจากหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เรามีเนี่ย ของประเทศออสเตรเลียที่มีมาเนี่ยเขารวบรวมมาแล้วว่าที่จริงแล้วไม่ว่าจะผ่าเข้าทางด้านไหนเนี่ยมันก็ได้ผลใกล้ๆกันนะครับจะผ่าด้านหน้าด้านข้างด้านหลังผลที่ได้ในแง่ของการผ่าตัดซ้ำเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันแพทย์ชำนาญเข้าทางไหนผมว่าวิธีนั้นก็ดีเสมอแหละครับคำถามอีกคำถามหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการใช้ซีเมนต์ยึดข้อสะโพกเทียมครับ ก็มีถามว่าคนก็ถามว่าเอ๊ะมันใช้ได้ด้วยเหรอคำตอบก็คือว่าใช้ได้ครับใช้มานานแล้ว นะฮะเป็นวิธีการรักษามาตรฐานที่มีมานาน มีประโยชน์เพราะว่าการที่เราใช้ซีเมนต์ยึดข้อสะโพกเทียมเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยจัดตำแหน่งข้อสะโพกเทียมในตำแหน่งที่เหมาะสมได้ดี แล้วก็เป็นการเสริมความแข็งแรงของกระดูกหลังผ่าตัด โดยเฉพาะกรณีที่คนไข้สูงอายุที่กระดูกบาง การที่เราใช้ซีเมนต์เข้าไปช่วยยึดเนี่ยทำให้กระดูกคนไข้ดูแข็งขึ้น ลดปัญหาเรื่องการเกิดกระดูกหักหลังผ่าตัดได้นะครับและทำให้คนไข้เนี่ยสามารถจะเดินลงน้ำหนักได้ทันทีหลังผ่าตัดครับ ก็อีกคำถามหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องว่าแล้วถ้าเป็นการผ่าตัด ใช้ข้อสะโพกเทียมแบบไม่ใช้ซีเมนต์ยึดกระดูกจะเป็นยังไง แบบนี้จะเป็นการที่ตัวข้อเทียมเนี่ยมันจะไปยึดกับกระดูกโดยตรงนะครับ ก็เป็นการตอกให้ข้อเทียมมันเข้าไปยึดแน่นกับกระดูกดังนั้นเนี่ย ก็การจะยึดได้ดีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของกระดูกด้วย เพราะว่าถ้ากระดูกมันบางมากอย่างในคนแก่เนี่ยพอเราตอกมันแน่นๆกระดูกมันก็แตกนะฮะ ดังนั้นในกรณีนี้จะเหมาะกับกรณีที่คนไข้ยังอายุค่อนข้างน้อยกระดูกยังดีนะก็จะยึดข้อเทียมได้ดี ซึ่งการศึกษาเนี่ยพบว่าถ้าในกรณีคนไข้อายุน้อยเนี่ยผลการรักษาของการใช้ข้อเทียมแบบนี้ก็จะได้ผลค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าในกรณีคนไข้อายุมากเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าโอกาสกระดูกแตกจะเยอะ บางครั้งพอเราผ่าไปแล้วจะต้องระวังในการลงน้ำหนัก คือการจะเดินลงน้ำหนักเลยเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงทำให้กระดูกแตกได้ครับ คือถ้าเราดูข้อมูลโดยรวมจะพบว่าการใช้ซีเมนต์ยึดกระดูกเนี่ยในคนไข้ที่อายุมากกว่าเนี่ย จะได้ผลค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่ามีอัตราการผ่าตัดซ้ำที่น้อยกว่า การที่เราไม่ใช้ซีเมนต์ยึดกระดูกอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ก็อันนี้ผลอันนี้เห็นจากงานวิจัยทั้งโลกเลยครับออกมาตรงกันหมดเลยว่าจริงๆแล้วในอายุคนไข้อายุมากกว่า 70 ปีเนี่ยการใช้ซีเมนต์ยึดกระดูกจะได้ผลดีกว่าครับ ในการนี้ผมก็เลยเชิญคนไข้ตัวอย่างของผม 3 ท่าน ที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมไปนะครับ ให้มาร่วมกัน แชร์ประสบการณ์ของแต่ละท่านว่า ก่อนผ่าตัดเป็นยังไงและหลังผ่าตัดเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เราจะได้เห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ครับ
เป็นเพราะว่าอายุมากค่ะ และอาชีพของดิฉันเนี่ยต้องเดินมากขึ้นขึ้นลงลงเลยเกิดข้อสะโพกเสื่อมค่ะ
คือผมล้ม ลื่นล้มหน้าบ้านตัวเองเนี่ยครับ
ก็สังเกตจากตัวเองอะค่ะเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าเวลาเดินเนี่ยจะไม่ค่อยปกติ ด้านขวามีความรู้สึกว่าพอเวลาเดินแล้วเหมือนคนขาไม่เท่ากัน
ปวดมากค่ะ นอนก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้ไม่อยากจะทานอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าทานยาทุก4 ชั่วโมงเลย ก็เลยตัดสินใจผ่า
เจ็บมากครับเจ็บมากเพราะมันปวด เพราะมันทำอะไรไม่ได้เลยขยับตัวไม่ได้อะไรไม่ได้ทั้งสิ้น ก็ต้องค่อยๆค่อยๆอยู่นิ่งๆบนเตียงอย่างนั้น
ผ่าเพื่อว่าเราจะได้มีชีวิตที่ปกติ แล้วก็ไม่ทรมานกับความเจ็บปวดค่ะ
หลังผ่าแล้ว3วันนะคะ ก็กลับบ้านได้เดินได้ แล้วก็ประมาณ1อาทิตย์ก็ทำงานได้ตามปกติค่ะ ขึ้นลงบันไดได้
3 วันเองครับ 3 วันลงมาเดินได้เลย
ก็หมอให้นอนบนเตียงเนี่ยพอครบ24ชั่วโมงคือเช้าวันรุ่งขึ้น คุณหมอก็ให้ลุกจากเตียงลงมาเดินโดยใช้ walker
ผู้ที่มีอาการไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าหรือว่าสะโพกนะคะ อย่าทนทรมานต่อการเจ็บปวดอย่างดิฉันเนี่ย ปล่อยเวลาไว้ตั้ง 20 ปี ถึงจะตัดสินใจผ่าตัด เมื่อผ่าตัดแล้วเนี่ย สุขภาพหรือการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ดีอย่างมากเหมือนกับวัยรุ่นเลยค่ะ
แนะนำครับว่ารีบทำซะก่อนที่ มันจะต้องมานั่งทนทุกข์ทรมานอยู่กับการบาดเจ็บ
ถ้าสมมุติว่าคิดว่ามันน่ากลัวเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่าไม่น่ากลัวเลยค่ะ รู้สึกดีด้วยซ้ำไปที่ชีวิตกลับไปมีความสุขเหมือนตอนสาวๆ
ก็หลังจากที่เราดูข้อมูลกันหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าผู้ชมคลิปเนี่ยก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ที่หมออยากจะฝากไว้ก็คือว่าที่จริงแล้วเนี่ย ในกรณีที่เราหรือมีญาติกระดูกสะโพกหักเนี่ยอันนี้มันต้องรีบผ่านะครับ ต้องรีบตัดสินใจไม่ต้องรอนาน เพราะว่าการผ่าช้าเกินกว่าประมาณ 2 วันเนี่ยมันสร้างปัญหามากนะทั้งเรื่องของอัตราการเสียชีวิตและโรคแทรกซ้อน แล้วก็การผ่าตัดที่ดีเนี่ยสำหรับเราในกรณีที่เป็นข้อสะโพกเสื่อมเนี่ย ที่จริงให้ดูจากผลงานเชิงประจักษ์ดีกว่านะ ดูว่าผ่าไปแล้วเนี่ยมีการผ่าตัดซ้ำบ่อยหรือเปล่านะฮะผ่าตัดเสร็จแล้วคนไข้สามารถลงมาเดินลงน้ำหนักได้ดีทันทีหรือไม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ ครับขอบคุณครับทุกคนขอให้มีสุขภาพดีนะครับ สวัสดีครับ